มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับผม ได้กินแล้ว ได้กินแล้วเห็ดเผาะ แซ่บๆ เลยพี่น้อง เนี่ย เข้ามาใกล้ๆ โอ้ย กล้องเนี่ยไปไกลแท้ มือกล้องนี่ นี่ แกงเห็ดเผาะเฮ็ดเองเด้ แกงใส่ผักติ้วเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ได้กินแล้วครับผม มามามาพี่น้องมา แซ่บๆ ก่อนอื่นจ้ำแจ่วก่อนครับผม มันอ่อนดีขนาดนี้เลย แตกปุๆ
นั่งลงตาราง
นี่ละ อันนี้เป็นแจ่ว แจ่วน้ำแกงเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเด้อ นี่หอม
ปิ๊กลองดู นั่งลงข้างล่าง นั่งลงตารางนะ
เมียอยากให้นั่งลงข้างล่าง
มันจะได้ถ่ายใกล้ไง
แซ่บเลยพี่น้อง เต็มไปด้วย ผักติ้ว ใส่ผักติ้ว ผักอีตู่ ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง ขอฮะ แจ่วเขาก็แซ่บเลย เอาพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ เมียจ๋าเพิ่นหิวข้าวแล้ว <laughs> ตาเพิ่นขมิบใส่แล้ว เพิ่นอยากกินข้าวพี่น้อง เอา ส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกินนอกจอครับพี่ เอา